Okay, let's go.
ผู้ชมของเรานะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเราก็ทำมาได้ดีแล้วปีนี้เราต้องทำให้ดีขึ้นอีกนะครับจุดมุ่งหมายของเราแน่นอนไม่ใช่แค่ตลาดไทยแต่ไปถึงตลาดต่างประเทศ ฉะนั้นในการเฟ้นหาเรื่องคอนเทนต์ดีๆเนี่ยเราก็ใช้เวลากันเต็มที่เลย จนมาเจอนี่แหละครับ เรื่องนี้ Yesterday รอยรักวันวาน ซึ่งถือว่าเป็น WeTV Original เรื่องแรกของปีนี้เลยครับ อยากจะมอบของขวัญให้กับคนดูในปีนี้เนอะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของเรื่องจริง ๆ แล้วดูแล้วตอบโจทย์ตลาดต่างประเทศแล้วก็ตลาดไทยมากๆเลย แล้วก็แน่นอน VIP ที่เป็นต่างประเทศด้วยก็สามารถที่จะเข้าถึงได้ทั่วโลกนะครับ แล้วก็แน่นอน ผมว่าด้วยทรงเรื่องหรืออะไรต่างๆ น่าจะมีอะไรที่เข้มข้นน่าติดตามกว่าซีรีส์เรื่องอื่นที่เราเคยผ่านมา ก็เลยอยากจะให้เป็นของขวัญชิ้นแรกในWeTV Original ให้กับผู้ชมในปีนี้
แล้วความน่าสนใจของเรื่องนี้ล่ะคะ
ความน่าสนใจเหรอ เอาเป็นว่าบอกนิดๆแล้วกันเนอะเอาเป็นว่าด้วยทรงเรื่องก่อนว่าจริงๆแล้วด้วยส่วนตัวแล้วก็ทีมงานเราดูกันเรารู้สึกว่าสนุก สนุกจริง ๆนะครับ ให้ความบันเทิงไม่ใช่แค่แบบ เห็นน้องๆนักแสดงที่เราคุ้นเคยเนอะแต่ผมว่าด้วยเรื่องของการดำเนินเรื่องที่เข้มข้นแล้วก็แตกต่างจากเรื่องอื่นๆนะครับ อย่างที่บอกเราทำมาตรฐานยกระดับให้เป็นระดับสากล ฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้จะได้เห็น production ดีๆคุณภาพไม่ว่าจะเป็นภาพหรือการเล่าเรื่องหรือการตัดต่อทุกอย่างก็จะเป็นคุณภาพในระดับที่สากลนะครับ แน่นอนวันนี้เรามีน้องๆนักแสดงเราได้ร่วมงานกับทาง FortPeat นะครับเป็นโปรเจกต์แรกนะครับน้องๆเขาก็มีฐานแฟนต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ว่ากลับมาในบทบาทครั้งนี้เนี่ยน้องๆเขาก็น่าจะเป็นบทบาทใหม่ๆ ที่น่าจะท้าทายแล้วอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับรวมกับนักแสดงทุกๆท่านที่มีประสบการณ์สูงแล้วก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตากับทุกคนอยู่แล้ว พอได้มาเจอกันผมเชื่อว่าน่าจะเป็นรสชาติที่ดีที่อยากจะมอบให้กับทางผู้ชมของเรา
สิ่งที่น่าจับตาสำหรับซีรีส์เรื่องนี้คืออะไรคะ
แต่ที่บอกเราเนอะว่าการดำเนินเรื่อง เอาให้ไปติดตามว่าอาจจะดูทรงๆแล้วเหมือนจะเดาได้แต่เดาไม่ได้ผมว่ามันจะมีการ
อืม
ดำเนินเรื่องที่ทุกคนอาจจะเดาเนื้อเรื่องไม่ถูกจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน และบทบาทของนักแสดงทุกคนที่คิดว่าน่าจะเป็นเหมือนในโปสเตอร์ที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่แบบนั้น ฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับแล้วก็แน่นอนในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพต่างๆ ที่เราได้ยกระดับมานะครับเป็น WeTV Original สำหรับปีนี้แน่นอน อยากให้ทุกคนได้ ติดตามแล้วก็ดูตรงนั้นด้วย
ถามทางผู้กำกับนิดนึงว่ารสชาติที่เราจะได้คุณผู้ชมจะได้จากเรื่องนี้มันจะเป็นรสอะไรอะคะ
มา ทางผู้กำกับเรื่องค่ะ ใช่ ได้
จริงๆมันผมก็ผมพูดแบบปกตินะครบรสแหละครับเพราะว่าจริงๆมันเป็นภาษาสากลในเรื่องความรักนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าในเรื่องนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีความหักเหลี่ยมเฉือนคมทางด้านธุรกิจหลายๆอย่างให้มันมีมิติมากกว่าความรักเพียงอย่างเดียวและอีกอย่างเราพยายามทำให้มาตรฐานเป็นสากลเพราะ WeTV มันช่องสากลอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเล่าเรื่องการทำงานทุกอย่างเนี่ยก็พยายามที่จะอิงให้เป็นให้คนที่ต่างประเทศและในประเทศอยู่ได้
ทำงานกับ น้องฟอร์ดพิมเป็นเรื่องแรกด้วยน้องเป็นไงบ้างคะ
อ๋อจริงๆตอนแรกผมพูดตรงๆนะตอนแรกก็หวั่นใจอยู่เพราะน้องเขาเด็กมากแล้วผมก็เป็นรุ่นพี่เขาไม่กี่ปีก็ กลัวว่าจะไม่สามารถจะสื่อสารกันได้ แต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วนะครับ ก็บอกตรงๆไม่อวยกันอยู่แล้ว ก็คือนอกจากน้องจะมีเสน่ห์แล้วเขาจะมีเคมีของเขาสองคนที่เป็นธรรมชาติที่ไม่ได้ประดิษฐ์และสำคัญที่สุดคือเขามีความเป็นมืออาชีพ
อืม อืม
แล้วก็ตั้งใจในการทำงานมากก็เลยหลุดปลอกไปได้อย่างสบายใจมากครับ
อ่ะฮะแล้วนักแสดงท่านอื่นๆนะคะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ยผมขอบคุณแน่ที่ได้รับเกียรติจากรุ่นใหญ่มากๆทุกคนว่าจะพี่มอสพี่บิ๊กพี่เวฟนะครับ ก็รวมถึงพี่เต๋าด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าให้เกียรติมาทำงานด้วย แล้วก็ผมเชื่อว่าจะมีผู้ชมหลายคนที่ได้ดูแล้ว จะทราบว่าจะไม่เคยเห็นพี่มอสหรือพี่เต๋าหรือพี่บิ๊กหรือพี่เวฟในบทบาทนี้นะครับมันค่อนข้างจะมีอะไรที่สนุกและลึกซึ้งกว่านั้นมาก อยากให้ติดตามดูครับรวมไปถึงนักแสดงเด็ก ๆ ด้วยนะ
อืม
Gunner เอยแล้วก็ลาลิสซึ่งความ
ไม่เอา รุ่นใหญ่มากๆได้ไหมครับรุ่นใหญ่ธรรมดาเนี่ย
รุ่นใหญ่ประมาณหนึ่ง
ค่ะ
ประมาณหนึ่ง
อ่ะฮะ
นะครับ ก็จะมีเนี่ยน้องเจ๋งนะครับ ที่เล่นเป็นลาลิสในเรื่องนะครับ ก็เป็นความสดใสของในกอง น้อง Gunner เนี่ยผมว่าก็เป็นคนหนึ่งที่บทบาท
อันนั้นฝั่ง
นะครับ Gunner ด้านนี้นะครับ
กันเลย
ก็อยากให้ติดตามชมอาจจะเจอกับน้องเขาหน้าใสๆในเรื่องอื่นแต่เรื่องเนี้ย
อ่า
อย่างโหด
อ่า spoil หนึ่ง
ครับผม
อ่าขออนุญาตสอบถามรุ่นใหญ่นิดนึงค่ะขออนุญาตด้านหน้าค่ะ
รุ่นใหญ่เฉยๆไม่
รุ่นใหญ่เฉยๆนะฮะ
ค่ะ
รุ่นใหญ่ด้านหน้าแล้วรุ่นใหญ่ประมาณ
นักแสดงมากประสบการณ์
มากประสบการณ์เนาะ
มากประสบการณ์
พี่มาเชิญนิดนึงนะคะ
พี่วัชรินค่ะ
คุณอาก่อนเลยครับ
ก็ต้อง
มอสเจอกัน
ขอบคุณนะครับ VTV นะครับ แล้วก็ไตรครีเอชั่นนะครับที่ นึกถึงพวกเรานะครับ แต่ว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับ เพราะว่า คิดว่าน่าจะอยู่ในกลุ่มฟอร์ดพีซหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเอาผมไปอยู่ในกลุ่มแบบ
พี่บิ๊ก
บิ๊ก
พี่เวฟ
เวฟอะไรเงี้ยผมงงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมผมหลุดไปตรงนั้นได้ยังไง
อ่า
มีอะไรจะแย้งไหม ใน ฐานะอาก็อุ้ย
คุณลุง
ก็ในฐานะรุ่นพี่นะครับ ก็ได้ร่วมงานกับน้องๆก็ถือว่าก็ดีครับ แล้วก็เป็นมิติใหม่เป็น แนวใหม่ๆซึ่งผมไม่เคยทำงาน แนวนี้มาก่อน น้องๆก็น่ารักครับแล้วก็ความตั้งใจนะครับอยากให้ติดตาม
พี่กิ๊กสักหน่อยนะครับโปรโมทคอนเสิร์ตสักหน่อยครับ
หน่อยค่ะในฐานะที่
รุ่นเล็กสุดเลย
ในฐานะที่
พ่อเชิญครับ
ที่คลุกคลีอยู่ในวงการนี้มาค่อนข้างหลายเรื่องแล้ว
เนี่ยเราก็ขยี้ ก็ดีครับดีครับเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ดีแล้วก็ได้เล่น คือเห็นหน้าผมมันก็เหมือนจะนึกออกนะว่าต้องเล่นเป็นอะไรนะแต่ว่า
เป็นคนดีแน่นอน
พี่ชายคนโต
ในเรื่องนี้มันก็เป็นอะไรแบบนั้นแหละเพียงแต่ว่ามันก็มีอะไรมากกว่านั้นอีกที่ได้เพิ่มจากผู้กำกับที่เติมขึ้นมานอกเหนือจากบทซึ่งมันแบบมันสนุกมากเลยครับ
อ่ะ เด็กๆบ้างตามฟังเด็กๆบ้าง
เด็กๆ
อ่ะเชิญฟังเด็กๆค่ะ
ครับผมเด็กๆมาก็ได้
เขาบอกว่าเราโตขึ้นเรื่องนี้
ใช่ใช่จริงๆอย่างที่บอกครับว่าพี่บอกไปเนาะที่รุ่นใหญ่บอกไปว่าที่เราเคารพรักจริงๆอย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องที่หลากหลายแล้วก็มันมากกว่าซีรีส์วายที่เรา ว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่ครบทุกรสจริงๆ แล้วก็ใครชอบเนื้อเรื่องที่มันเข้มข้น ชอบเนื้อเรื่องที่มันเดาทางไม่ออกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ตอบโจทย์
ใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่ที่ดู EP 1จนถึง EP สุดท้ายทุกคนจะเดาทางไม่ออกเลยว่าตัวละครนี้คิดอะไรอยู่
ผมเองยังเดาไม่ออกเลยครับว่า
ทำไมนะ อ๋อโอเคได้
อ่ะของสาวบ้างดีกว่าเป็นยังไงบ้างลูก
ตื่นเต้น
ไม่เป็นไร
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกของพวกหนูสองคนที่ได้มีโอกาสมาเล่นคู่กันนะคะก็เลยขอฝากกับตัวพี่ด้วยค่ะก็สำหรับคู่เราก็จะมีความก็จะเป็นบอดี้การ์ดแต่ก็อาจจะเดาทางไม่ถูกว่ามาทำอะไรใช่ทำตัวและที่
เหมือนกันเป็นเรื่องแรกเลยเราก็ได้เล่นกับพี่ๆทุกคนที่มากความสามารถแล้วก็
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ยังรุ่นใหม่อยู่
รุ่นใหม่
ก็รู้สึกว่าทั้งได้ประสบการณ์ได้หรือว่า experience ที่ดีใช่ค่ะแล้วก็เหมือนได้เรียนรู้ไปในตัวด้วย แล้วก็รู้สึกว่าซีรีส์ค่อนข้างที่จะคุ้มทุกๆบทบาทเลยแล้วก็อย่างที่ทุกคนบอกเนี่ยก็คือเดาไม่ถูกค่อนข้างที่จะสับสนเป็นซีรีส์ที่สับสนนิดนึง
เป็นซีรีส์ที่สดใส
หรือเปล่า
มาฝั่งกันเนอร์เจกันบ้างเขาบอกว่าเราพลิกบทบาทยังไงอะไม่ใส่แล้ว
ไม่ใส่แล้ว
อ๋อ กันใช่ไหมครับ ก็เป็นบทบาทใหม่ ๆ ครับที่ครั้งที่สองครับผมก็อยากให้ลองติดตามว่าคุณหมอใจดีแสนอบอุ่นคนนี้เนี่ยเขาจะทำยังไงต่อแล้วเขาว่าเป็นกุญแจสำคัญในเรื่องเหมือนกัน มาน้อยแต่ก็มานะ
ไม่น้อยนะ
อิมแพคป่ะครับ
ไม่น้อยเลยนะ
อิมแพคนะ
เสียงนะคะ
ครับผมก็ส่วนผมนะครับลลิตนะครับเป็นน้องชายของลลินและก็ลวิทแต่ว่าไม่เคยเจอหน้ากันมันเป็นไปได้ยังไงทำไมถึงไม่เคยเจอกันก็อยากให้รอดูนะครับว่ามันเป็นเรื่องยังไงแล้วขอพูดถึงเรื่องในกองแล้วกันในกองก็คืออบอุ่นมากๆสบายมากๆสนุกมากๆแต่ว่ามัน mood ในกองเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกับ mood ในเรื่องนิดนึงเพราะว่า mood ในเรื่องมันอาจจะแบบว่า
มีความสดใสกว่า
เอ้ยหรือเปล่า ก็มีความสดใสด้วยแล้วก็จะได้เห็นในหลาย ๆ มุมมองของแต่ละคนด้วยครับ
ขออนุญาตถามพี่เข้มนิดนึงค่ะ
ทำงานกับเด็กๆข้างหน้าแถวหน้า
เอาไว้
ร่วมงานกับเด็กๆแถวหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
นะพูดถึงขอขอบคุณนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคน ที่ ทีมงานด้วยเนาะที่ให้เกียรติเรามาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็นักแสดงทุกคนเก่งมากๆตอนแรกเราจะแบบว่า ไม่ได้รู้สึกว่าจะคาดหวังในขนาดนั้นแต่ว่าฟอร์ดพีทเราก็มีความมีเคยรู้จักกันมาบ้าง ก็เคยเห็นผลงานกันมาบ้างอยู่นิดนึง เราก็มาได้เห็นงานจริงๆก็รู้สึกว่า น่าสนใจมากๆน้องมี layer การแสดงที่ มีความไม่เหมือนนักแสดงปกติแล้วก็เคมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นก็เหมือนกันก็เป็น ความรู้สึกที่ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับนักแสดงที่คุณภาพขนาดนี้แม้ จะไม่ได้มีความสามารถเก่งอะไรขนาดนั้นทุกคนหรอกแต่ว่าเราพยายามด้วยการมี passion ไปด้วยกันนะครับ เรารู้สึกว่าการพัฒนา character แล้วก็พัฒนาความสามารถแต่ละคน ตอนที่เริ่มงานไปแล้วอ่ะมันทำให้งานนี้ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นความสำคัญครับ
เด็กๆครับร่วมงานกับพี่ๆมากประสบการณ์ด้านหลังเป็นไงบ้างคะรู้สึกกดดันไหมเพราะว่าแต่ละท่านฝีมือไม่ธรรมดาเลยสักคน
ไม่กดดันครับสนุกดี อยู่ในกองนี้ก็ happy สนุกสนานถ้าเรากดดันเราก็จะทำอะไรออกมาไม่ได้เต็มที่เราก็พยายามทำให้เต็มที่
พี่นะคะกับพี่ๆมากประสบการณ์
จริงๆจริงๆเราเหมือนเราได้ set zero กันก่อนเริ่มนิดนึงครับว่าแบบโอเค เราทำอะไรกันอยู่เนาะแล้วรู้สึกว่าทุกคน มุ่งไปในทางเดียวกันอยากให้ที่เรามีคุณภาพแล้วก็ ว่าพี่ๆทุกคนก็พร้อมที่จะเปิดรับอะไรใหม่ๆรวมถึงน้องๆก็พร้อมที่จะรับความจากพี่ๆเหมือนกันรู้สึกว่ามันเป็นการแชร์กันระหว่างรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าที่ทำให้ที่เรื่องนี้มันสำเร็จ
พี่นะคะที่ทำงานกับพี่
ช่วงแรกตื่นเต้นมากเลยครับ พยายามอ่านบทตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ทำการบ้านอย่างดี เพราะว่าผมก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวพอออกตั้งแต่คิวแรกแล้วจะทำให้ทุกคนแบบเสียเวลาหรือเปล่าก็เลยตั้งใจทำการบ้านไปพอไปถึงหน้ากองแล้วกลายเป็นว่าทางพี่ๆในกองพี่ๆผู้กำกับพี่นักศิลปินทุกคนก็ เป็นกันเองมากๆครับ แล้วก็เต็มที่กับงานทุกบทเลยเลยทำให้แบบว่ายิ่งถ่ายเรื่อยเรายิ่งอบอุ่นแล้วก็รู้สึกสนุกกับกองนี้จนจบ
เนี่ยให้คุณหมอฝาก
สุดท้ายให้คุณหมอฝากซีรีส์เรื่องนี้เลย
ตรงกลางนะครับพี่หมอ
สวัสดีครับไม่เป็นไรครับยินดีกันครับ ครับผมก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ฝากของขวัญชิ้นนี้นะครับ WeTV Original เรื่องแรกของ WeTV ในปีนี้นะครับYesterday รอยรักวันวานผมบอกแล้วเนื้อเรื่องเข้มข้นน่าติดตาม แต่อย่าคิดว่าจะเป็นอย่างที่เห็นต้องไปติดตามให้จบนะครับ มีทั้งหมด 10 ตอน ซึ่งจะออกอากาศวันแรกนะครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็อยากให้ติดตามทาง WeTV เท่านั้น แล้วก็มีข่าวดีมาบอกแฟนๆด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมี first premiere นะครับYesterday รอยรักวันวัน first premiere No Way Back นะครับวันที่ 25 มกราคมนี้นะครับ ก็ถ้าใครเป็นแฟนๆซีรีส์เป็นแฟนฟอร์ดพีทเป็นแฟนนักแสดงเราทุกคนอย่าลืมไปติดตามนะครับ วันนี้ไปเจอกันแน่นอน
โอเคขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขออนุญาต insert กันนะคะ